ให้ชิมไหม
อืม
นี่ยังไม่ทันได้เคี้ยวอ่ะอร่อยจริง
เข้าเนื้อมาก
มันเข้าเนื้อ ปกติเคยเห็นแต่ฝรั่งแช่บ๊วยใช่ป่ะ มาลองทำแอปเปิลแช่บ๊วยกันดูเพื่อนๆนี่ก็จะใช้เป็นบ๊วยเค็มกับบ๊วยหวานในเซเว่นเลยครับ เฮ้ยแอปเปิลน่ากินอ่ะเพื่อนๆดูดิ ขอเช็คชิมหน่อยละกันแอปเปิลแดง กรอบหอมหวาน จริงๆโค้กว่ากินแบบนี้ก็อร่อยอยู่แล้วนะ ไม่ต้องทำแล้วไหม
ถามเถอะอยากลอง
แอปเปิลเขียวก็น่ากิน อร่อย มีเปรี้ยวนิดๆเพราะว่าถ้าแช่บ๊วยอร่อยแน่นอน มาเริ่มทำกันเลย ขั้นตอนแรกก็ใส่แอปเปิลเขียวกับแอปเปิลแดงลงไปในกล่องก่อนเลย โรยบ๊วยหวานกับบ๊วยเค็มลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยน้ำดื่มครับ เอาให้ท่วมตัวแอปเปิลเลยนะ ปิดฝาให้เรียบร้อยครับ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นขั้นต่ำ1คืน นี่ แล้วก็กล่องนี้โค้กทำไว้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาลองชิมรสชาติกัน กลิ่นบ๊วยคือตีขึ้นจมูกมาเลยเพื่อนกลิ่นหอมมากหน้าตาดีอย่างน่ากินอ่ะน้ำเขาจะออกแบบสีบวยๆนิดนึงนะกลิ่นเนี่ยผ่านละเดี๋ยวลองชิมรสชาติดูพอ2ชิ้นแบบนี้เลยครับเพื่อนๆแอปเปิลแดงก่อนนะไปครับคำโตๆ ทำเป็นเล่นอร่อย
เข้าเนื้อไหมจริงเหรอ
เฮ้ยบ๊วยมันเข้าเนื้อมากเลยอะคือปกติแล้วเนี่ยตัวแอปเปิลเขาจะมีความอร่อยในตัวอยู่แล้วใช่ป่ะแล้วพอมาแช่บ๊วยเขาจะได้ความหอมของบ๊วยเพิ่มขึ้นมาแล้วก็มีความเค็มของบ๊วยเข้ามาด้วยตอนแรกคิดว่าเห็นน้ำเนี่ยมันดูไม่ค่อยเข้มข้นใช่ป่ะคิดว่ารสชาติบ๊วยคงแบบไม่ได้เยอะมากแต่อันเนี้ยคือเข้าเนื้อเลยมาครับลองแอปเปิลเขียว
อร่อยกว่าแอปเปิลแดงเหรอ
มาเป็น2นิ้วเลยคือแอปเปิลเขียวเนี่ยมันจะมีความเปรี้ยวหน่อยๆมาเจอกับบ๊วยแบบเค็มๆหวานๆโอ้โหจบเลยเพื่อนรสนี่คือครบเลยเอาง่ายๆนะอร่อยทั้งแอปเปิลแดงแล้วก็แอปเปิลเขียวเลยกินได้แบบเพลินๆเลยอ่ะนี่ขอกินแบบพร้อมกันแอปเปิลแดงกับแอปเปิลเขียวนี้เลย ขอคารวะสูตรนี้เลยทำง่ายแล้วก็อร่อยจริงเพื่อนๆมันอร่อยแบบอร่อยกินไหมเอาชิมไหม
ได้ อืม
เป็นไงนี่ยังไม่ทันได้เคี้ยวอ่ะอร่อยจริง
เข้าเนื้อมาก
มันเข้าเนื้อ <laughs> เพลินเลยกินเพลินเลย
อืมทำไม
กินเพลินเลยเพื่อนทำง่ายด้วยไปลองทำดูสูตรนี้โค้กท้าให้ลองเลยครับของใช้ก็ง่ายๆเลยมีแค่แอปเปิลเขียวแอปเปิลแดงจับคู่กับบ๊วยเค็มบ๊วยหวานในเซเว่นเลยสะดวกหาซื้อง่าย